สวัสดีครับ พบกับผม Pakpoom นะครับผมครับ วันนี้ก็จะมาเล่าถึง วิธีการที่ผมใช้ในการเทรดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับ ยี่สิบเอ็ด มีนานะครับผม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับ ก็คือการเทรดทองคำนะครับ อ่า ครับว่าผมเทรดอย่างไรบ้างนะครับผมครับ โดยลักษณะของการเทรดนั้นก็ผมก็ได้แบ่งเป็นตัว ตัวกลยุทธ์อยู่นะครับครับ โอเค เราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่ากลยุทธ์นั้นมีอะไรกันบ้างนะครับ ครับผม สำหรับตัวกลยุทธ์นั้นนะครับผมครับ ตัวกลยุทธ์นั้นผมก็ จะใช้อันที่หนึ่งเลยนะครับ กลยุทธ์ของการเทรดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นะครับผมครับ ก็หนึ่งก็คือเกิด downtrend นะครับผมครับ เกิด downtrend นะครับผมใน เอ็ม สิบห้า เอ็ม สามสิบ หลังจากนั้นเมื่อเราไปเช็คดูใน เอ็ม สามสิบ ก็จะพบว่า มันเกิด การทดสอบนะครับ support and resistance นะครับผมครับ ที่ เอ็ม สามสิบ นะครับ แล้วก็เกิด sideway ขึ้นในบริเวณนั้นนะครับ ในกรอบแคบๆนะครับผมครับ แล้วหลังจากนั้นถ้าเราย้อนให้มันกว้างขึ้นอีกหน่อย มันก็จะเห็นว่ามันได้เกิดจากการที่มีแนวต้านนะครับ เปลี่ยนกลายเป็นแนวรับ แล้วก็เกิด sideway ขึ้นนะครับ โอเคครับ เราไปดูในกราฟกันนะครับผม โอเคครับ ในกราฟนะครับ ก็จะแสดงนะครับผมภาพ ตัวของ เอ็ม สิบห้า นะครับผม นะครับ โอเคครับ ในหน้าในหน้านี้นะครับ ก็ตัวกราฟเนี่ย มันก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ วาดกราฟนะครับ ก็จะมีลักษณะอย่างนี้นะครับ มีการลงมานะครับ ก็คือทำโลนะแล้วก็มีไฮตรงนี้นะ แล้วก็มีการทำโลลงมานะครับ แล้วก็ทำไฮนะครับ แล้วก็ทำโลที่ต่ำลง ทำไฮที่ต่ำลงนะครับ ก็โลที่ต่ำลง ก็คือจะมี ไฮ โล ครับ แล้วก็ ไฮโล แล้วก็ตัวนี้เป็นโล ตัวนี้เป็นไฮนะครับผม แล้วก็มีการโยกขึ้นไปนะครับผม โยกขึ้นไปบริเวณนี้นะครับผม ตัวลักษณะของการเทรดนะครับผม ตัวพอเราพอเรามองที่ time frame เอ็ม สิบห้า เราเห็นทันทีว่าเนี่ยคือแนวโน้มขาลงนะครับผมครับ โอเค เมื่อเห็นว่าเป็นแนวโน้มขาลงแล้วเราไปเช็คกันใน time frame เอ็ม สามสิบ นะครับ เพราะฉะนั้นเราก็คาดการณ์ได้ว่ามันมีโอกาสที่จะลงต่อนะครับผม นี่เป็นการคาดการณ์นะครับผมครับ โอเคครับ เรามาดูกันที่ เอ็ม สามสิบ นะครับ ตัว เอ็ม สามสิบ เองเนี่ยครับ เขาก็จะเกิดเป็นเทรนแนวโน้มขาลงด้วยเหมือนกันนะครับผม ก็คือลงมาตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็น low high ก็ลงมา low high ก็ลงมา low ก็ high แล้วก็ low นะครับ ก็คือทำ high อ่า ตัวนี้ทำ low ทำ high แล้วก็ทำ low ทำ high นะครับ แล้วก็ทำ low นะครับผม แล้วก็พยายามจะกลับขึ้นไปนะครับผม ครับ ในจุดตรงนี้เองนะครับผม ก็เราก็จะเห็นนะครับว่าราคาเนี่ยทำแนวโน้มสามขาลงเนี่ยใน เอ็ม สิบห้า แล้วก็ เอ็ม สามสิบ ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นอีกอันนึงก็คือมันเกิดเป็นแนวรับแนวต้านด้วยนะครับผมครับ ในบริเวณนี้นะครับ โอเค ในในเรื่องของการเกิดแนวรับแนวต้านนะครับ เรามาดูกันนะครับ ว่ามันเกิดอย่างไรบ้างนะครับ ก็มีการทดสอบแล้วก็ทำเป็นแนวรับแนวต้านขึ้นอยู่ในกรอบนี้นะครับ กรอบตรงนี้นะครับ เห็นไหมครับ กรอบนี้ก็จะขึ้นมาก็เป็นชนแล้วครับ ชน หลุดขึ้นมาก็เป็นชน resistance นะครับ ลงมาเจอ support นะครับ ขึ้นไปนะครับผม แล้วก็ขึ้นไปทะลุลงไป ทะลุขึ้นไปแล้วก็ลงมาใหม่ แล้วก็โยกลงมาอยู่ในกรอบนะครับ กลับมาในกรอบ ก็คือมาเจอรับนะครับผม รับก็คือ support นะครับ แล้วก็จะมุฟกลับขึ้นไปด้านบนนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วลักษณะอย่างเงี้ยมันก็มีโอกาสที่มันจะไซด์เวย์อยู่ในกรอบตรงนี้ได้ด้วยเหมือนกันนะครับ โอเค เห็นไหมครับ ตัวนี้คือ resistance นะครับ ตัวนี้คือ support นะครับ โอเค หลังจากนั้นพอเราทราบเรื่องว่ามันไปมี support มี resistance เสร็จแล้วนะครับ แล้วก็เห็นอยู่เลยนะครับว่ามันเกิดกรอบ sideway อยู่บริเวณนี้นะครับ ในใน step ที่สามเราก็เห็นว่ามันมี sideway ใช่ไหมครับ ตัวเนี้ยมันเป็น sideway เห็นไหมครับ จริงแล้ว sideway ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ แล้วก็ทะลุออกไปนะครับ แล้วก็ sideway มานะครับ ก็คาดว่าจะต้องเป็น sideway อยู่บริเวณนี้นะครับ โดยเมื่อเราเห็นว่ามีการเกิด sideway แล้วนะครับ ตรงนี้มีการชนขั้นที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ชน high นะครับ ชนตรงที่เป็น resistance ครั้งที่สองนะครับ ตรงนี้เป็นชนที่เป็น support ครั้งที่หนึ่งนะครับ แล้วก็มีกลับลงมาแล้วก็ชนดันขึ้นไปที่ resistance ครั้งที่สามแล้วก็ชนอะไรครับ ชน support ครั้งที่สอง แล้วก็มีชนขึ้นไปที่ resistance ครั้งที่สี่ เพราะฉะนั้นตรงนี้มีโอกาสที่จะเกิดอะไรครับ เกิด support ครั้งที่สามนะครับผม โอเค ทีนี้เมื่อเพื่อนๆเห็นแล้วว่า อ่า มันมีโอกาสที่จะเกิดอย่างนี้ได้นะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าทำไมผมถึงบอกว่าตรงนี้มันมันอาจจะมีโอกาสกลับมาได้ที่สามนะครับผม ที่ support ที่สาม ทีนี้เรามาดูในในกราฟที่มันในกราฟที่มันกว้างกว้างขึ้นกว่านี้นะครับ เราจะเห็นทันทีแล้วว่ามีการโยกขึ้นนะครับ ลงมาขึ้น ลงนะครับ ขึ้นไปอย่างนี้นะครับ เห็นไหมครับ สิ่งที่เกิดขึ้นนั้นก็คือมันสร้างอะไรครับ ตรงเนี้ยมันเคยเป็นแนวต้านอยู่นะครับผม ตรงนี้นะ เคยเป็นแนวต้าน แล้วมันก็ไปชนแนวต้านด้านบนตรงนี้นะครับ ตรงนี้เป็นแนวต้าน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับผม ก็บริเวณบริเวณตรงนี้นะ ก็มีโอกาสที่จะเปลี่ยนเป็นแนวรับได้นะครับ ก็เปลี่ยนเส้นนะ ตรงนี้ก็มีโอกาสที่จะเป็นแนวรับได้นะครับ ตรงนี้นะ ก็โอกาสที่จะเป็นแนวรับได้ เพราะฉะนั้น ถ้าหากว่าราคาเนี่ยมีการกระทบกันนะครับ แล้วก็ชนไซด์เวย์อยู่นะครับ บริเวณนี้ก็มีโอกาสที่จะกลับลงมาได้เหมือนกันนะครับ โดยเฉพาะที่ในวันก่อนหน้าเนี่ยครับ วันก่อนหน้าที่จะเกิดเหตุการณ์เนี่ยขึ้นเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นว่าตัวกราฟเนี่ย ตัวกราฟเนี่ยมันวิ่งขึ้นมาถึงตรงเนี้ยนะ ใช้ใช้ระยะเนี่ยอยู่ประมาณ เจ็ดพัน จุดนะครับ เจ็ดพัน จุดนะครับ เพราะฉะนั้นการที่ราคาเนี่ยวิ่งมาที่ เจ็ดพัน จุดได้เนี่ยครับ มันก็เป็นตัวบ่งบอกแล้วครับว่ามันน่ะมีโอกาสที่จะเกิดไซด์เวย์ เพราะว่าเมื่อไรก็ตามที่ที่กราฟหรือว่าราคาเนี่ยมีการวิ่งขึ้นไปสูงๆนะครับผม ขึ้นมาขึ้นมาขึ้นไปสูงๆเลยเนี่ย มันก็มีโอกาสที่จะไปเกิดไซด์เวย์อยู่บริเวณตรงนั้นได้เหมือนกันนะครับ โอเค ทีนี้เมื่อเราเข้าใจตรงนี้แล้วนะครับ ผมก็เลยทำการเทรดเข้าไปในลักษณะที่ให้บริเวณตรงนี้แหละครับ คือไม่เกินไม่เกินบริเวณตรงนี้เป็น ที พี นะครับผมครับ โอเค แล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าครับ ว่า ในวันที่ผมเทรดในวันที่ ยี่สิบเอ็ด นั้นเป็นอย่างไรบ้างนะครับผม โอเคครับ เราไปดูกันเลย ในกราฟนะครับ เราก็จะเห็นเลยนะครับว่าราคาเนี่ย ตอนนี้มันวิ่งไปทำอะไรครับ มันไปทำชนแนวต้านนะครับ ที่ผมได้ ได้บอกเอาไว้แล้วนะครับ ก็คือบริเวณนี้นะครับ มันชนแนวต้านไปแล้วนะ แล้วจุดเข้าผมก็ได้บริเวณแนวต้านพอดีด้วยนะครับผม จุดนี้นะครับ โอเค จากนั้นเราก็มาดูกันนะครับ อันนี้กราฟมีการปรับตัวขึ้นนะครับ เห็นไหมครับ ตรงนี้นะครับ ด้านล่างนี้นะครับ ก็จะเป็นอะไรครับ เป็นแนวรับนั่นเอง ตรงนี้นะ ช่วงบริเวณนี้ เห็นจากวันนี้เป็น time frame เอ็ม สิบห้า นะ เห็นไหมครับ เราจะมองไม่เห็นก็มันก็เป็น time frame เอ็ม สิบห้า นะครับ จริงๆแล้วถ้าเกิดว่าเราไปดูใน time frame เอ็ม สามสิบ เราจะเห็นทันทีเลยว่ากรอบเนี้ยมันจะต้องลงมาได้อีกนะครับ อือหือดันกลับขึ้นมาโอ้โห โอ้โห กลับขึ้นไปแล้วครับ โอ้โห ขึ้นไปแล้วครับ ขึ้นไปแล้วครับ อือหือ ซึ่งออเดอร์ผมก็ได้เปิดทิ้งไว้แล้วนะครับผมครับ โอ้โห มาดูกันครับ โอ้โห มันดันกลับขึ้นไปครับ ดันกลับขึ้นไปชนตรงแนวต้านด้านบนนะครับ ที่เราได้คุยกันไว้แล้วนะครับ มันก็ค่อยๆค่อยๆนะครับ เหมือนจะมันจะพยายามจะดันลงมาให้ได้นะครับ โอ้โห กลับลงมาแล้วครับ กลับมาแล้ว ตอนนี้มันไปสร้าง สร้างอะไรครับ สร้างให้ด้านบนเนี่ยเป็นสามยอดนะครับ เพื่อให้เพื่อให้ดันดันลงมาได้ แล้วมันก็ขึ้นไปชนแล้วไม่ผ่านนะครับ โอเคครับ ตอนนี้มันกลับลงมาหาเราแล้ว กลับลงมาแล้ว ถึงไหมจะถึงไหมครับ ถึงไหมครับ ที พี จุดที่หนึ่ง โอ้โห เก็บไปแล้ว ที พี จุดที่หนึ่งครับ เก็บไปแล้วนะครับ โอ้โห เดี๋ยวนะครับ ที พี จุดที่สองจะเก็บไหม เก็บไปแล้วครับ โอ้โห ที พี จุดที่สองครับ โอ้โห โอ้โห หลังจากเก็บเสร็จปุ๊บ โอ้โห ดันกลับไปทันทีเลยครับ โอ้โห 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 โอ้โหครับตอนนี้ราคาก็ ดันกลับลงมาอีกแล้วนะครับ กลับลงมาอีกแล้ว หนึ่งเก้าเจ็ดเจ็ดจุดสามจะเก็บ ที พี ได้อีกไหม เก็บได้ไหม โอ้โหเก็บได้แล้วครับอีกหนึ่งไม้ครับครับเก็บไปอีกหนึ่งไม้โอ้โหเก็บอีกหนึ่งไม้ครับ ครับผมเป็นสี่ไม้นะครับผม สี่ชุดสิไม่ใช่สี่ไม้ โอ้โหเก็บแล้วครับเก็บแล้วครับโอ้โหดันลงมาแล้ว ดันลงมาโอ้โห โอ้โหอีกนิดเดียวจะจะครบแล้วโอ้โห ดันกลับขึ้นไหมครับ โหไม่เป็นไร ดันกลับใช่ไหมนี่เห็นไหมครับตรงเนี้ยเป็นตัวที่บอกว่าเป็นแนวต้านนะครับ เป็นเอ่อโทษนะครับเป็นแนวรับที่ดันรับขึ้นไปนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้เอา เปอร์เซ็นต์ R ขึ้นมานะครับแล้วก็เปิดออเดอร์เพิ่มนะครับ เอาเปอร์เซ็นต์ R มาโอ้โหเก็บไปแล้วครับเก็บ ที พี ไปแล้วครับ เก็บไปแล้ว เปิดเปอร์เซ็นต์ R ขึ้นมาเพื่อจะดูอะไรครับเพื่อดูว่าตอนนี้มันเป็น เป็น oversold หรือเปล่าครับ oversold คือคนขายมากนั่นเองนะครับ โอ้โหลงไหมครับจะถึงไหมจะถึงไหมจะถึงไหม จะถึงไหมโอ้โห โอ้โหอีกนิดเดียวครับมันมัน สามสิบจุดเองมั้งเนี่ย โอ้โหมันดันกลับไปก่อน คือเอาเปอร์เซ็นต์ R มานะครับ จะเห็นเลยว่าตรงเนี้ย โอ้ ตรงเนี้ยมันเป็นจุดที่คนขายมากนะครับมันก็มีเกิดได้สองอย่างก็คือ คนจะ buy กลับขึ้นไปได้นะครับผมก็คือเป็นเป็นเป็น oversold นะครับ แล้วก็หรือจะลงมา ทิ้งเป็น panic sell เลยก็ได้นะครับเกิดได้สองอย่างนะครับโอเคมาดูกันต่อ โอ้โหแต่ดูเหมือนว่า มันจะเป็นไปตามตาม ตามตามพฤติกรรมของ เปอร์เซ็นต์ อาร์ เก้า นะครับที่ เป็นการย้อนกลับขึ้นไปนะครับแต่ไม่เป็นไรครับเราเชื่อว่ามันต้องไปอยู่ในกรอบ sideway ของเรา เราก็เลย sell ลงมารัวๆเลยครับรัวๆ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 เลย อือหืออือหือเอาไงเอาไงเอาไงคุณทองเอาไงครับคุณทองโอ้โหมันดันไปโอ้โห มันดันไปชนนะครับไปชนตรงนี้นะครับ ชนชนตรงนี้นะ ชนตรงนี้ครับเหมือนจะเป็นอะไรครับจากตรงนี้เคยเป็นแนวรับมาก่อนนะครับเห็นไหมครับ ตรงนี้นะเคยเป็นแนวรับมาก่อนพอทะลุผ่านลงมาครับตรงนี้ก็จะกลับกลายเป็นแนวต้านได้นะครับ เห็นไหมครับ แล้วจะดูครับมันจะผ่านไหมมันจะผ่านขึ้นไหม โอเคครับ นี้มันได้กลับลงมาแล้วครับมันได้กลับลงมาแล้ว เก็บ ที พี แล้วครับ เหลืออีกสี่ไม้ที่จะทำ ที พี ไม่สิห้าไม้ ห้าไม้ อีกห้าชุดต้องบอกอีกห้าชุดอือหือลงไหมลงไหมโอ้โหไม่ลงครับมันดันกลับไปมันกลับไปก่อนโอ้โห โอ้โห โอ้โห เดี๋ยวครับ โอ้โหมันได้กลับไปก่อนมาทิ้งมาแล้วมันทิ้งมาแล้ว มัน sell ขายมาแล้ว แรง sell มาแล้วโอ้โหมันกลับไปก่อนโอ้โห สงสัยต้องรอสักพักหนึ่งมั้งครับเนี่ย แต่ว่ามันชนแนวต้านแล้วนะตรงเนี้ยนะครับ ตรงนี้นะ โอ้โหมันกลับมาแล้วครับ กลับมาแล้ว กลับมาแล้ว กลับมาแล้วครับ กลับมาแล้วครับ ชนไหมโอ้โหเก็บไปแล้วครับ ที พี อีกหนึ่งชุด ได้ไหมอีกหนึ่งชุดได้ไหมได้ไหมได้แล้วครับอีกหนึ่งชุดครับโอ้โหเกือบหมดแล้วเหลืออีก สามชุด ลงไหม ลงไหมอ่าครับตอนนี้เกิดเป็นแนวโน้มขาลงทันทีเลยครับเห็นไหมครับโลต่ำลงไฮต่ำลงครับตอนนี้เห็นไหมครับตอนนี้โอ้โห โอ้โห มาไหมมาไหมโอ้โหมันได้กันขึ้นไปก่อนครับโอ้โหโอ้โห เฮ้ย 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 นะครับตอนนี้เกิดแนวโน้มขาลงนะครับ ได้เลยนะครับนะครับ นี่ครับเห็นไหมครับเป็นสายฟ้าเลยครับเห็นไหมครับเอาลงมา ลงมาครับลงมาแล้วลงมาแล้ว โอ้เก็บไปแล้วหนึ่งครับเก็บไปแล้วครับโอ้ยเก็บไปแล้วอีกหนึ่งครับอีกหนึ่งครับอีกหนึ่งอีกหนึ่งครับ ถึงไหม ถึงไหมโอ้เก็บไปเรียบร้อยแล้วครับผมครับวินไปแล้วครับผมครับโอ้ เยี่ยมมากเลยครับโอเคครับ โอ้โห ในคลิปนี้ครับก็ได้เล่าถึง ประสบการณ์นะครับแล้วก็ได้เล่าถึง การเข้าไปเทรดของผมเองนะครับผม อ่าก็ผมก็หวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่า ในคลิปนี้ทั้งกลยุทธ์แล้วก็การเปิดออเดอร์นะครับแล้วก็ การคงสภาวะจิตใจเนี่ยของเราเนี่ยในในระหว่างการเทรดเนี่ยก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับผม ครับแล้วก็ หวังว่าคลิปนี้ น่าจะเพื่อนๆน่าจะเอาไปใช้ในเรื่องของแนวต้านกันเป็นแนวรับแนวรับกันเป็นแนวต้านเนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนะครับเพราะว่า เท่าที่ผมทำคลิปมาเนี่ยก็ใช้เทคนิคนี้แหละครับช่วยเราได้มากเลยนะครับก็สุดท้ายก็คงไม่มีอะไรมากครับก็ขอให้เพื่อนๆนั้นมีความสุขสนุกการเทรดนะครับแล้วฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ให้กับผมด้วยนะครับแล้วเรามาพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับโอเคครับสวัสดีครับบ๊ายบาย